สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสังขยานมสดนะคะ ขนมปังเราก็ทำเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำสังขยากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นคั้นน้ำใบเตยนะคะ เราจะใช้น้ำหนึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ก็ใส่ใบเตยมากน้อยตามที่มีเลยนะคะ นี่เราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ กลิ่นและสีจะได้เข้มข้นหน่อยค่ะ พักไว้ด้านข้างนะคะ แล้วก็มาผสมสังขยาค่ะ ใส่ไข่สองฟอง น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวง หรือประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมค่ะ ตัดเกลือไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดสามช้อนโต๊ะค่ะ หรือจะใส่แป้งกวนไส้ก็ได้นะคะ ใส่นมสดหนึ่งถ้วยตวงค่ะ วิปปิ้งครีมหนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำใบเตยที่คั้นไว้นะคะ ใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ถ้าไม่มีวิปปิ้งครีมก็ใส่เป็นนมสดสองถ้วยตวงเลยนะคะ แต่ความมันก็จะสู้ใส่วิปปิ้งครีมไม่ได้นะคะ แต่สามารถที่จะเติมเนยสดเพิ่มได้ค่ะ ประมาณสักสิบกรัมหรือยี่สิบกรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกรองตะกอนที่ยังละลายไม่หมดนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่มันละลายไม่หมดก็จะติดค้างไว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็นำไปตุ๋นเลยค่ะ ใช้วิธีการตุ๋นนะคะ เนื้อสังขยาออกมาจะเนียนดีกว่าตั้งไฟโดยตรงนะคะ แล้วก็จะไม่มีเศษติดก้นกระทะก้นหม้อนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำทานเองไม่ได้สนใจว่าเนื้อจะสวยหรือเปล่า แล้วก็ตั้งโดยตรงกับกระทะ แล้วก็คอยคนตลอดเวลาจนสังขยาสุกข้นก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้วิธีการตุ๋นนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยได้คนบ่อยๆ มันก็จะไม่ไหม้ติดก้นกระทะนะคะ แต่ก็ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ สังขยาข้นดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ถ้าไม่แน่ใจเราก็ ลองชิมได้ค่ะ แต่ขนาดนี้สุกแล้วแน่นอนค่ะ มันจะเดือดยากนะคะ เพราะว่าเราใช้วิธีการตุ๋นเอา แล้วก็จะคนอีกพักเดียว แล้วก็จะปิดไฟแล้วก็ยกลงมาเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ